สวัสดีครับวันนี้พบกันอีกแล้วนะฮะ คือผมพรเทพ ไชยบุตรนะฮะ Facebook แอดมินเลยนะ วันนี้เราจะมา จับผิดของ เซิร์ฟเวอร์ดังนะฮะ หน้าที่การเป็นแอดมินดีหรือเปล่าหรืออะไรยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ น้ำมันก็ไม่เติมนะฮะ นี่ต้องฟ้องฮะ เดี๋ยวเราไปจับผิดรัฐก่อนเลยนะฮะรัฐบาลนะฮะ ของเซิร์ฟเวอร์ DragThailand นะฮะ ออนไลน์ นำทีมโดยแอดบังนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาจับผิดกันเลย นี่ ส่วนมากมันจะ on อยู่ที่หน้าธนาคารรอคนปล้นครับ ดูแล้วกันครับ เนี่ยครับดูครับดูยิงกันเองครับดูตำรวจยิงกันเองครับนี่ ยิงกันเองแล้วเนี่ยเหรอ เนี่ยครับรัฐบาลดู RPG ครับ ไม่ได้เรื่องเลยครับรัฐบาลของเซิร์ฟ DragThailand นะ ไหนใครว่าเก่งครับเดี๋ยวมาดูกันต่อเลย นี่ยิงกันเองครับนาวิกกับตำรวจนะขณะนี้ศึกใหญ่นี่นาวิกมาชนเอาแล้วโดนลุมแล้วมึงไอ้เหี้ย เอา เล่นกันแล้วครับนี่ตำรวจมากำลังเสริม เดี๋ยวดูกันเลยนะฮะนี่ดูนะอุ้ยยิงหัวครับอุ้ยยิงโดนผมด้วยดู โอ้โหไม่ได้เรื่องเลยเซิร์ฟดัก โอ้โหอย่างนี้ต้องด่าแอดบังเลยนะ ไม่น่าเลยแอดบังเอ้ย เซิร์ฟเขาไม่ค่อยมีแอดคุมมาแหละมี on แต่ว่าก็เกรียนเหมือนกันแหละ ผมเจอมาเยอะแล้วพวกเนี้ย ผมก็เกรียน ผมไม่ใช่แอดนะ ช่วงนี้ต้องรีบหาตังค์ครับ บางทีก็เกรียนของเกรียนเงินโดนเองอะพวกเนี้ย นี่มาดูกันต่อเลย เดี๋ยวดูอุ้ยอุ้ยอุ้ยเล่นกันแล้ว อุ้ยดูไม่ยัดดาวด้วยยิงผม นี่รัด ID 52นี่ ID 52รบกวนปลดด้วยนะครับอันบังถ้าเห็นคลิปนี้แล้ว นี่นาวิกโยธินด้วยนะ ครับ ให้คนวิ่งตามเจริญดูเลือดกูดิมึงยิงกูอ่ะควาย มันไส้มันไส้ครับมันไส้ มันไส้ นี่ในเซิร์ฟนี่ไม่มี ระบบ ดักคำพูดหยาบนะฮะดูนี่คนมันพูดได้ง่ายเลย ไหนใครว่าระบบดีวะมาคุยไหน แต่ก็ยิงกันในพวกเนี้ย เนี่ยจับผิดรัดแล้วนะนาวิกาตำรวจฮะรบกวน เดี๋ยวเรามาดูต่อเลยนะฮะสำหรับว่า ไม่ใช่แค่นี้นะครับเดี๋ยวไปดูแอดมินกันแอดมินเกียร์เป็นยังไงฮะ รถน้ำมันก็ไม่เติมไอ้พวกเฮียนี่แม่ง สักครู่นะฮะ ทำการใหญ่ต้องใจร่มๆครับ หารถเหมาะๆหน่อยเร็วๆหน่อย เนี่ยน้ำมันไม่เติมทุกคันเนี่ย ชิบหาย ดู ไม่มีระบบไหมเนี่ย ดักเด็กอะไม่มีอะไรเลย มันได้ที่เสถียรมันเปิดมานานไง คนเลยเยอะ แอดมันไม่ค่อยดูเซิร์ฟหรอกมันปล่อยเซิร์ฟให้คนเล่นกันเอง นี่อะไรเนี่ย warp ไปได้ไงกูเนี่ย ชิบหาย เดี๋ยวหารถสักครู่นะ อย่างนี้ยังไงเราก็จะดูกันว่ามันเป็นยังไงกันแน่ สำหรับมีคนเรียกร้องมาหลายคนนะ ครับ เนี่ย มันจะมีปัญหาบ่อยๆเรื่องยัดดาวกันมั่วเนี่ย รัฐบาลตะกี้ก็จะเห็นยิงกันเองแล้วนะเนี่ยดูเลยครับ ต้องประนามครับ รับพวกนี้เอาไว้ไม่ได้ครับ แอดบังเห็นคลิปนี้แล้วก็รบกวนปลดนะฮะ นี่ นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาจะมาทำอะไรกันนะ สำหรับรัฐ52นี่ถือว่าเกรียนพอตัวนะฮะ เอาใครยิงอะไรวะ ไปแล้วนะไปแล้ว เดี๋ยวดูกันความเกรียน ว่ามันเป็นยังไงกันแน่ เอาแล้ว ยังไงครับยังไงเอาบวกกันเลยครับตีกันเลยฮะรอดูอยู่ อ้าวว่าแล้ว ลีลาครับไม่เข้าเรื่องว่าแล้ว นี่มัวแต่แอคครับ ชิปหายแล้วไงครับก็ดีนะ พอ มันจะยิงมันก็อย่าดาวหน่อยไอ้เหี้ยดาวพริกไอ้สัส เดี๋ยวไปดูนะครับเขาให้รวมกันทำไมฮะ